สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกคนเนาะ วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวที่นาของยายที่หนองคายเนาะทุกคน วันนี้ก็จะมาช่วยกันเก็บข้าวแล้วก็สีข้าวแล้วเดี๋ยวลองไปดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้ก็กำลัง standby ทีมงานกันอยู่ ว่าจะทำยังไงดีเนาะ ตอนนี้ก็เวลาเกือบเที่ยงแล้วแหละทุกคน ก็เดี๋ยวไปเก็บข้าวกันดีกว่าเนาะ อันนี้ก็คือข้าวส่วนหนึ่งนะทุกคน ว่าตอนนี้แดดจัดมากๆ สุดๆอะพี่น้อง พอออกมาสายแล้วเพราะว่าเมื่อเช้านี้ไปช่วยเขาสีข้าวมารอบหนึ่งก็เลย มานาสายเนาะ ก็คือนี่ข้าว เดี๋ยวจะเริ่มไปเก็บข้าวรวมแล้วทุกคน ไปเก็บข้าวใส่รถกันดีกว่าทุกคน
โกแล้วบักตัน ผมกอใกล้ๆนะเข้ามาตรงนี้เลย โดด
เขาไปเอาทั้งใต้ขึ้นมาบ่
เลย
เอาทั้งข้างก้อนบ่
โอ้ยถาม
เดี๋ยวหมาหน่อยมานำ หักหมาอะไรอยากให้หมามาซอยขนเขา
รดน้ำเปล่าน้ำ รดน้ำเปล่า จำ
ทำไมไม่ต้มไข่ไปด้วยรู้ว่าไม่กินไก่
ตังมาอีกแม่ต้มไก่ก็นึกว่ามีอย่างอื่น
แล้วมีอีกแล้วมันมีหน้าตักเลยยังไม่แย่ง
กินได้แค่นี้ก็กินส้มตำก็ดูแล้วรู้ว่ามีส้มตำก็คือจบแล้ว
อืม
เดี๋ยวนั้นเบิดสิตักให้อีกดอก
ได้บอลเลยปะ
กูอยากสดใกล้ๆก็มีเนี่ย
จำได้บอกคือเขาไม่กินอยู่ได้
ไปไปแต่เรียนกัน
จะอีก
เดี๋ยว
เอาเข้มเขาละก่อน โอ้ยหน่อยใจ
มือคนละอย่างเลย
แซ็กซี่
ว้ายกูจะกินกูจะกินกูจะกิน
สวัสดีค่ะ เจ้าคุณแซ็กซี่ก็สั่น
มึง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 กูมาหาหน่อยกูกินเบียร์ซะหน่อย
ไปใส่ฝาแล้ว
นี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการเก็บข้าวที่ร่วงในลานใส่ รถสีเพื่อที่จะสีให้เสร็จเนาะทุกคน วันนี้เราก็สีข้าวเสร็จกันยันค่ำเลยนะทุกคนยังไงก็ ขอลาท่านผู้ชมไป ด้วยแสงตะวันตกดินเนาะทุกคน สวัสดีจ้า